สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ที่มีราคาแพงมาให้ท่านรับชมครับ ก่อนอื่นขออธิบายประวัติ นิดหน่อยนะผู้ชมนะ ด้านหน้ากลางเหรียญก็จะเป็นภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า วงขอบเหรียญด้านนอกก็มีฟันเฟืองครับฟันเฟืองฟันปลาไม่ใช่ฟันเฟืองฟันปลาสลับเรียบอ่านะผู้ชมเห็นไหม ด้านหลังกลางเหรียญก็เป็น ตราสัญลักษณ์ กาญจนาภิเษก ครบห้าสิบปีนะครับ เขียนว่าไง เขียนไม่ค่อยชัดนะ ฉลองสิริราชสมอะไรนะ <laughs> ประธานโทษลิ้นพันกันนะผู้ชมเออไม่ทันอะไรลิ้นพันกันแล้ว เอออะไรนั่นเนี่ย ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี กาญจนาภิเษก อ่า เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบ เก้า ประเทศไทย สิบบาท เออโอ้กูจะอ่านได้ผู้ชม นะครับนี่คือเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไปนะผู้ชมนะนะครับนี่ผู้ชมต้องทำความเข้าใจก่อนนะทำความเข้าใจก่อน เหรียญปกติธรรมดาทั่วไปของเหรียญกาญจนาภิเษกปีสามเก้านะครับ หรือจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเหรียญห้าอะไรก็ตามนะผู้ชมนะก็ตามแต่นะ ส่วนมากนะครับส่วนมากเป็น เหรียญที่ผลิตออกมาตามปกตินะจะเป็น เหรียญที่ที่ระลึกนะผู้ชมนะเหรียญที่ระลึก ในพิธีต่างๆก็จะเป็นพระเศียรตรง ก็อย่างเงี้ยพระเศียรตรงก็อย่างเงี้ย นะตรง นะครับ ตรงแบบนี้เลยผู้ชม มา ครับ ตรง อ่าผมจะให้เปรียบเทียบดูนะผู้ชมนะ อ่าอย่างอย่างเหรียญตัวเนี้ยผู้ชมนะ นะครับ นะครับ ถ้าเนื่องในพิธีอย่างเงี้ยเป็นเหรียญที่ระลึกอันนี้เป็นเหรียญ สะสมนะครับเหรียญที่ระลึกนะอย่างเงี้ยผู้ชมตรงเห็นไหม เห็นไหมผู้ชม แบบนี้ตรงนี่คือเขาเรียกว่าเศียรตรง นะ อ่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะผู้ชมแบบนี้เลย มาเข้าเรื่องดีกว่าผู้ชม นะครับ ผู้ชมแปลกใจเอ๊ะเหรียญที่ระลึกกับเหรียญหมุนเวียนทั่วไป แตกต่างอย่างไรเอออ่าผู้ชมเปรียบเทียบกันนะ เหรียญที่หมุนเวียนใช้หมุนเวียนทั่วๆไปนะพระเศียรจะกลับผู้ชมนะพระเศียรกลับแบบนี้เลย ปุ๊บเห็นไหมกลับเขาเรียกนี่นี่พระเศียรกลับ นะครับ กลับ เห็นไหม นะครับเขาเรียกพระเศียรกลับ อ่าแล้วอย่างนี้เป็นเหรียญเหรียญที่ระลึกนะครับอ่าเหรียญที่ระลึกก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงเห็นไหม จะตรงผู้ชม นะครับ พระเศียรตรง ครับอ่าขอผ่านไปก่อน อ่าเรามาเข้าเรื่องดีกว่า นะครับนี่คือเหรียญแบบ หมุนเวียนเหมือนกันแต่ พระเศียร ตรง ผู้ชมเห็นไหม อ่า ก็ในวาระที่ระลึกนะครับผู้ชม นะครับ ครับพระเศียรตรง ถ้าใครมีอย่างนี้เอียงนี้นะครับผู้ชมนะอ่าอย่างนี้นะ โอ้โห ติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยเอียงแบบนี้เลย อ่า อย่างนี้เลยนะครับหรือจะเอียงนิดนึงอย่างนี้ก็ได้ เอียงอย่างนี้ก็ได้โอ้โหอย่างนี้สี่สิบห้าองศาอย่างนี้ยิ่งดีเลยผู้ชมแบบนี้เลยนะ ติดต่อมาได้เลยถ้ามีแบบนี้นะผู้ชมนะ อ่าผมจะให้ดู เหรียญที่มีราคานะครับผู้ชมนะเหรียญที่มีราคาแพง อ่าผู้ชมดูนะ ก่อนอื่น อ่าต้องขอ ปรับความเข้าใจกับผู้ชมก่อน เดี๋ยวมีการเข้าใจผิดเอ๊ะไอ้นี่ อ่าทำไมเอาเหรียญแบบ มาโชว์เราแบบตบตาหรือเปล่าอ่ามีจริงไหมอ่า นี่คือผมเอาเหรียญสองเหรียญมาประกบกันนะผู้ชมนะนะครับดู ปุ๊บเห็นไหม อ่าสองเหรียญอ่านี่คือตัวอย่างผู้ชมตัวอย่างนะครับอ่าถ้าใครมีแบบนี้ผู้ชมนะแบบนี้เลย นะครับ นะครับติดต่อมาได้เลยนะผู้ชมนะติดต่อมาได้เลย นะครับ ผมรู้ว่ามีเปล่าไม่รู้นะผู้ชมนะลองลองดูนะลองดู นะถ้ามีนะติดต่อมาได้เลยนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับผู้ชม อ่าถ้าใครมี เอียงแบบนี้ผู้ชมนะอย่างนี้เลย นะครับปั๊บอย่างนี้เลย <laughs> อย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้เลยผู้ชมนะติดต่อมาได้เลยเนี่ยอย่างนี้เลย เห็นไหม อืม อย่างนี้เลยผู้ชมนะ อืม นะครับ ดูนะ ปุ๊บอ่าอย่างนี้เลยผู้ชม นะ อ่าเหรียญปกติทั่วไปนะผู้ชม เหรียญโดยรวมปกติทั่วไปจะเป็นลักษณะนี้ผู้ชม เห็นไหม เนี่ยพระเศียรตรง
ลองตรวจสอบเหรียญที่ท่านเก็บไว้ดูนะครับเผื่อมี ถ้ามีแล้วติดต่อมาได้เลยนะครับ ให้ราคาพิเศษ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม ไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ